ครับก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ ทำการล่อน มูลละเอียดนะครับ อันนี้คือมูลละเอียดที่ทำการล่อนนะครับ ด้วยตะแกรงที่มี ขนาดประมาณ 1-2 มิลนะครับ เราจะได้มูลไส้เดือนที่ ค่อนข้างละเอียดนะครับ ทีนี้ ในส่วนที่ มันไม่ผ่านตะแกรงนะครับ อย่างที่บอกว่าใน EP 7 นะครับ ในนี้จะมีไข่ไส้เดือนอยู่ด้วยนะครับ เราต้องการที่จะเพิ่มจำนวนตัวไส้เดือนให้มันมีมากขึ้น ก็ด้วยวิธีเดียวนะครับ ก็คือนำไข่เขาเนี่ย ไปทำการเลี้ยงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไข่เขาฟักออกมานะครับ โดยไข่ของไส้เดือนนะครับ1ฟองเนี่ยจะมีประมาณ20เป็นต้นไปนะครับ ก็คือ20ตัวขึ้นไปต่อ1ฟองหรือน้อยกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเขานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ ฟักไข่ไส้เดือนนะครับ ให้ดูนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น ตัวของมูลไส้เดือน ที่ไม่ผ่านตะแกรงละเอียดนะครับ ในนี้ จะมีไข่ปนอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ลิ้นชักนะครับ เป็นลิ้นชัก ซึ่งในการอนุบาลเนี่ยผมจะฟักตัวเขาในลิ้นชักนะครับ ซึ่งจะ ใช้ลิ้นชักที่ทำการเจาะรูนะครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการอนุบาลกันเลยนะครับ สำหรับในขั้นตอนนะครับ ก็ นำมูลไส้เดือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าในนี้จะมีไข่อยู่นะครับ เราก็เทลงไปในลิ้นชักเลยครับ ทีนี้ วิธีของผมนะครับที่ผมทำเนี่ย ผมก็จะใช้ ไส้เดือนจำนวนหนึ่งนะครับ เป็นไส้เดือนจำนวนหนึ่งปล่อยให้เขาไปอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ จำลองนะครับ ผมจะไม่ใช้ขี้วัวใหม่หรือว่า bedding ใหม่นะครับ เพราะว่าบางทีขี้วัวใหม่ bedding ใหม่เนี่ยจะทำมันจะมีความร้อนหรือมันจะไม่เหมาะกับการ ฟักตัวไส้เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะใช้ ตัวไส้เดือนเนี่ย สักส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณเนี้ย ผมจะใส่ลงไปด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนื่องจากว่า ในภาชนะของเรามันค่อนข้างแห้งนะครับ เราก็แค่เติมน้ำนะครับ ในการเติมน้ำนะครับ เราก็อย่าเติมให้เยอะจนเกินไปนะครับ พยายามราดให้ทั่วๆภาชนะนะครับ ให้มีความชื้น สักนิดนึงนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะชื้นจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลดจนเกินไปนะเพราะว่าบริเวณใต้ภาชนะเนี่ยเราได้ทำการ เจาะรูไปแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้เราก็แค่นำไป เสียบใส่ในตัวลิ้นชักเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ ฟักไข่ไส้เดือนนะครับ ไม่ยากนะครับ หลังจากนี้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณ 1 เดือน หรือว่า 2 เดือนเนี่ยไส้เดือนก็จะเริ่มฟักมาแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเราควรจะหาพวกเศษพืชนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าเขาฟัก มาตอนไหนหรือว่าใช้ระยะเวลา กี่เดือนนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ ไปหาเศษวัชพืชนะครับ มาใส่ได้เลยนะครับ ปิดไว้ด้านบนนะครับ เมื่อเขาฟักออกมาเนี่ยเขาก็จะออกหากินนะครับเขาก็จะมากินเศษพืชที่เรานำมาให้เราจะได้เห็นชัดว่าอ๋อไส้เดือนเขาฟักมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเห็นเป็นลักษณะของตัวไส้เดือนที่เป็นตัวเล็กๆ ขนาดของเขาก็จะเท่ากับประมาณเส้นด้ายนะครับ เราก็จะทำการ เลี้ยงต่อไว้ในลิ้นชักนะครับ ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ จึงจะนำตัวไส้เดือน เหล่านี้ไปใช้ได้นะครับ ไปเลี้ยงในกะละมังเพื่อทำการ เอามูลไส้เดือนของเขาไปใช้ต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ในการ ฟักไข่ไส้เดือนนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ วิธีการในการร่อนเพื่อที่จะมา ฟักตัวไส้เดือนเนี่ยลองย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 7 ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ